ก่อนอื่นโออยากจะพูดถึงวิวัฒนาการการเต้นรำที่มีมานานก่อนยุคประวัติศาสตร์นะคะ การเต้นรำเป็นศิลปะรูปแบบหนึ่งที่บุคคลใช้ในการแสดงออกทางด้านร่างกาย และก็จิตวิญญาณ ค้นพบหลักฐานจากภาพวาด ซึ่งได้เห็นว่าศิลปะการเต้นรำเนี่ยได้ถูกสืบทอดและพัฒนามานานประมาณ 20,000 กว่าปี การเต้นรำในสมัยนั้นมีความเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ ในยุคโบราณ การเต้นรำยังคงมีบทบาทสำคัญในพิธีกรรมทางศาสนา อย่างเช่นพิธีศพ ขบวนแห่ แล้วก็กิจกรรมทางสังคม ในยุคกลางอะค่ะ โบสถ์จะมีอิทธิพล แล้วก็กำหนดข้อห้ามเกี่ยวกับการเต้นรำ แต่การเต้นรำก็ยังคงถูกจัดขึ้นในหมู่บ้าน แล้วก็เฉลิมฉลองในงานต่างๆ เมื่อเข้าสู่ยุคฟื้นฟู การเต้นรำกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในหมู่ขุนนางแล้วก็ชนชั้นสูง ซึ่งสะท้อนถึงความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมและก็เศรษฐกิจ ในยุคโรแมนติก การเต้นรำโดยเฉพาะบัลเล่ต์นะคะ ได้รับการปฏิรูป เนื้อหาการแสดง เปลี่ยนจากเรื่องราวที่เกี่ยวกับเทพเจ้าแล้วก็เทพธิดา มาสู่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนธรรมดามากยิ่งขึ้น เมื่อเข้าสู่ปีคศ 2000 เป็นต้นมาค่ะ การเต้นรำได้พัฒนารูปแบบแล้วก็บทบาทไปอย่างหลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว หน้าที่แล้วก็บทบาทของการเต้นรำในยุคนี้ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์หลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำในฐานะเครื่องมือสำหรับการแสดงออกทางศิลปะ การบำบัดร่างกายแล้วก็จิตใจ การสร้างความสามัคคีชุมนุม การเต้นรำยังคงถูกใช้เป็นสื่อกลางในการสื่อสารความคิดและก็ความรู้สึกระหว่างบุคคลและก็กลุ่มคน โดยเฉพาะในยุคที่มีการเคลื่อนไหวทางสังคม การเต้นรำได้กลายเป็นวิธีการประท้วง หรือแสดงออกถึงความคิดเห็นทางการเมืองมากยิ่งขึ้น การเต้นรำในยุค 2000 เนี่ยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงและก็พัฒนาสำคัญในโลกของการเต้นรำ มีศิลปินนักเต้นก็เริ่มแสวงหาวิธีใหม่ๆ ที่จะเอาศิลปะการเต้นไปผสมผสานกับศาสตร์สิ่งอื่น ยกตัวอย่างเช่น การผสมผสาน กับการ ค้นหาทดลองแนวทางใหม่ โดยการใช้เทคโนโลยี การผสมผสานการเต้นกับการสะท้อน สังคม หรือการวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมือง หรือแม้แต่เป็นการที่ เต้นกับพื้นที่ในสาธารณะนะคะ การเต้นรำในยุคนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ศิลปินนักแสดง แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวแล้วก็สร้างสรรค์เพื่อตอบสนอง สภาวะแวดล้อมทางสังคม และก็วัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว โดยผลงานการเต้นในยุคนี้มีอิทธิพลแล้วก็ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่รุ่นต่อไปด้วยค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องคำว่าร่วมสมัยกันบ้าง มีคนให้ความหมายคำว่าร่วมสมัยไว้ หลากหลายมาก แล้วก็ บางท่านก็ตรงกัน บางท่านก็ไม่ตรงกันนะคะ ทีนี้โอไปเจอ จากราชบัณฑิต เขาบอกว่าคำว่าร่วมสมัยหมายถึงปัจจุบัน ศิลปะที่มีขบวนแบบ หรือแนวความคิดของสังคมปัจจุบัน เป็นคำที่มีความหมายกว้าง ไม่สามารถจำกัดลงไปได้ว่าเป็นช่วงเวลาใด อาจจะเป็นปี เป็นทศวรรษ หรือเป็นศตวรรษ อันนี้ของราชบัณฑิตนะคะ โอไปเจออีกว่า ศิลปะร่วมสมัยหมายถึงผลงานอันเกิดจาก การสร้างสรรค์ภูมิปัญญาของมนุษย์ โดยมีขบวนการแบบหรือแนวความคิดของสังคมและวัฒนธรรม ปัจจุบันเป็นรากฐาน แสดงถึงลักษณะเฉพาะตนของศิลปิน รวมไปถึงทัศนคติ ความคิดรูปแบบใหม่ นะคะ ต่อไป มีอีกท่านหนึ่งค่ะ อาจารย์อภินันท์โปษยนนท์อดีตผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยในปี 2546 ได้ให้ความหมายไว้ว่าเป็นงานที่เกิดขึ้นและเป็นอยู่ในช่วงหนึ่ง โดยยึดถือเวลาและยุคสมัยร่วมกันเป็นสำคัญ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในแนวทางเดียวกัน มีนักวิชาการได้กำหนดกระบวนการสร้างงานในเชิงวิชาการนะคะ ไว้3ความหมายว่างาน ร่วมสมัยคืองานศิลปะที่พัฒนาสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ในยุคสมัย เดียวกัน หรือในเวลาเดียวกัน แล้วก็เกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ งานร่วมสมัยหมายถึงงานศิลปะที่สร้างขึ้นใหม่โดยมีกระบวนการ หรือแนวความคิดของสังคมวัฒนธรรมปัจจุบันเป็นพื้นฐานนะคะ งานศิลปะที่สร้างขึ้นใหม่เพื่อรับใช้สังคมในยุคปัจจุบัน ส่วนสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะในปี 2045 เนี่ย ได้ให้ความหมายของศิลปะร่วมสมัยไว้ว่าเป็นศิลปะที่ใช้แนวความคิดจากผู้ที่สอดรับทางด้านมนุษยวิทยา สังคมวิทยา และสุนทรียวิทยาเข้าร่วมในทัศนะของกลุ่มคนที่มีรสนิยมตรงกัน ความเข้าใจตรงกัน เป็นผลงานที่มีการแสดงออกเฉพาะตน อันเกิดจากการสืบค้นเฉพาะตน ไม่สนความงาม ไม่เน้น ปัญญาทาง แต่เน้น โทษค่ะแต่เน้นปัญญาทางการสร้างสรรค์ ผลงาน ศิลปะร่วมสมัยค่ะเป็นผลงานที่สื่อให้เห็นถึงคุณค่าทางอารมณ์สะท้อนความเป็นสังคมเศรษฐกิจและก็การเมืองแห่งยุคสมัยโดยมีองค์ประกอบที่สำคัญซึ่งเป็นมาตรฐานชี้วัดคุณค่าของผลงานศิลปะไว้ดังนี้ค่ะเขาบอกว่า แสดงออกถึงแนวความคิดหรือคอนเซปต์ที่เกิดจากมโนภาพ ที่ให้สาระสำคัญที่แสดงเนื้อหาเป็นการเพิ่มสติปัญญาสาขาต่างๆแก่มนุษย์ ให้เกิดความรู้สึกสะท้อนสะเทือนใจไม่ใช่ดูแล้วแค่งามแต่มีอำนาจและพลังความรู้สึกที่ทำให้สะเทือนใจเมื่อได้รับชมผลงานชิ้นนั้น อาจารย์โชคชัยตักโพค่ะศิลปินงานวาดรูปได้ให้องค์ประกอบ ในการสร้างงานร่วมสมัยไว้3ส่วนค่ะเขาบอกว่ามีอยู่3ร่วม ร่วมที่1คือร่วมชีวิตคนทำงานศิลปะที่มีชีวิตอยู่ ร่วมที่2คือร่วมเหตุการณ์ ร่วมที่3คือร่วมความคิดเช่นความคิดเรื่องประชาธิปไตยความคิดทางสังคมนิยมชาตินิยมเพศนิยมความคิดเรื่องต่อต้านการเผด็จการความคิดเรื่องต่อต้านการ ด้านสงครามความคิดเรื่องประชาธิปไตยค่ะอาจารย์พิเชษฐ์ กลั่นชื่นเขาก็ได้เสนอหลักความคิดในการสร้างงานร่วมสมัยไว้เหมือนกันค่ะเขามีความคิดว่าการสร้างงานร่วมสมัยมันจะต้องมี5หัวข้อนี้นะคะ5หัวข้อนี้มีอะไรบ้างเขาบอกว่า ถ้าเกิดเราอยากจะสร้างงานร่วมสมัยเนี่ยมันจะต้องพูดถึง การที่สะท้อนตัวตนมีรูปแบบแล้วก็มีความเป็นอัตลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ2ค่ะมีความคิดมุมมองของศิลปินที่สะท้อนบริบทต่างๆ 3มันจะต้องเกิดสิ่งใหม่หรือที่เราเรียกกันว่า new form รูปแบบใหม่ในการสร้างงานศิลปะ 4 สร้างงานด้วยความเสมอภาคเท่าเทียมกันระหว่างศิลปะผู้ชมแล้วก็ศิลปินนะคะ 5 งานร่วมสมัยต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะกับงานศิลปะสังคม ผู้ชมแล้วก็พูดถึงอนาคต แต่ละหัวข้อนะคะว่าความหมายของแต่ละหัวข้อมันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่า 1. งานที่สะท้อนตัวตนมีความเป็นอัตลักษณ์หรือเทคนิคนะคะ การสร้างอัตลักษณ์ในงานศิลปะการเต้นเป็นการหลอมรวมประสบการณ์ความเชื่อค่านิยมแล้วก็บริบททางสังคมเข้าไว้ด้วยกัน โดยใช้เทคนิคและรูปแบบการเต้นที่มีลักษณะเฉพาะตัวเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอด ความคิด แล้วก็ ภาษาแล้วก็อารมณ์ ศิลปินที่สามารถค้นพบตัวตนของตัวเองได้อย่างแท้จริงนั้นนะคะจะสามารถสร้างผลงานที่มีลักษณะเฉพาะตัวได้แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งสะท้อนความเป็นอัตลักษณ์ของตนเองในบริบททางสังคม กระบวนการในการสร้างอัตลักษณ์ ของ ตัวเองในงานศิลปะการเต้นน่ะต้องอาศัยเวลาในการฝึกฝนแล้วก็ค้นหาแนวทางที่สอดคล้องกับความเชื่อมุมมองแล้วก็ร่างกายของตัวเองซึ่งเมื่อสำเร็จแล้วค่ะศิลปินจะสามารถสร้างผลงานที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เทคนิคที่โดดเด่น เป็นของตัวเองได้นะคะในโลกศิลปะการเต้นมี แนวทางที่ศิลปินได้สร้างสรรค์ การแสดงที่เป็นอัตลักษณ์ของตัวเองไว้หลายคนมากค่ะไม่ว่าจะเป็น ขอยกตัวอย่างเป็นของศิลปินชาวไต้หวันนะคะ มันเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าคาวเกตนะคะคาวเกตนะคะจะเป็นการใช้เทคนิคที่ผสมผสานการเต้นระหว่างตะวันออก กับตะวันตกเข้าไว้ด้วยกันนะคะส่วนวิลเลียมฟอร์ไซท์เนี่ย คือนำเทคนิคบัลเล่คลาสสิกมาพัฒนารูปแบบการเคลื่อนไหวแล้วก็ท้าทายขนบเดิมนะคะ มาธาแกรมค่ะ มาธาแกรมเนี่ยคือเป็นคนสร้างเทคนิคการเต้นแบบสมัยใหม่ที่มุ่งเน้นการแสดงออกทางด้านร่างกายที่รุนแรง บูโตเป็น ศิลปะการเต้นจากญี่ปุ่นนะคะส่วนใหญ่เขาจะสะท้อนถึงความเศร้า ความมืดมนความตายแล้วก็จิตวิญญาณ พิเชษฐ์ กลั่นชื่นค่ะ เขาสร้างนาฏศิลป์ร่วมสมัยที่เขาผสมผสานแนวคิดที่เป็นตะวันตก แล้วก็บวกรวมกับเทคนิคการเต้นที่ใช้ร่างกายแบบนาฏศิลป์
องค์ประกอบที่
นะคะ 2นะคะคือแนวความคิด มุมมองของศิลปินที่สะท้อนในบริบทต่างๆศิลปินนักเต้นรำมีบทบาทสำคัญที่เกินกว่าการสร้างสรรค์งานศิลปะเพื่อความงามเท่านั้นค่ะแต่ยังเป็นผู้ที่สะท้อนความคิดมุมมองแล้วก็บริบททางสังคมออกมาในผลงานของตัวเองอีกด้วย ศิลปินเหล่านี้เป็นพยานที่สำคัญในการบันทึกสถานการณ์เหตุการณ์ปรากฏการณ์ในสังคม
คนมักจะเข้าใจว่าการเคลื่อนไหวหนึ่งอย่างมันสามารถตีความได้แค่อย่างเดียว จริงๆ การเคลื่อนไหวอย่างนี้มันทำให้เรารู้สึกอยู่แล้ว ยิ่งเป็นภาษาร่างกายนะ ทุกคนมีภาษานี้ตั้งแต่เกิดก่อนภาษาพูดอีก เพราะฉะนั้นเชื่อในเซนส์ของตัวเอง เช่นถ้าเราทำแบบนี้ กับทำแบบนี้มันก็ให้ความรู้สึกแตกต่างกัน เชื่อสิ่งนั้น แล้วนั่นมันอยู่ในการรับรู้เวลาดูการเคลื่อนไหวร่างกาย หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราเห็นอะไรสักอย่างที่เราไม่ค่อยเข้าใจทำอะไรอะคืออย่างเงี้ย แล้วลองเดาในหัวเลย อันนี้หรือเปล่า มันทำให้เรารู้สึกโอ้เบา เบาวาง แล้วก็ช้าโอ้โห ตกใจเลยอ่ะ มันมีอะไรมาเสียด ให้เชื่อเสียงเหล่านั้น เพราะนั่นคือมันสื่อสารกับคุณไปแล้ว มันไม่มีอะไรต้องถูกต้องทั้งหมด หรืออย่างเช่นในบาง movement ที่มี มือข้างหนึ่งจับมืออีกข้างหนึ่ง แล้วเคลื่อนพานี้มันไป อีกอันนึงมันถูกพาไป อีกอันนึงมันเป็นคนบังคับทิศทาง เอ๊ะ มันสื่อถึงอะไร อันนึงไม่สามารถเลือกทิศทางเองได้ แต่อีกอันนึงบังคับทิศทาง และมันทำให้เรานึกถึงอะไร นี่แหละคือมันทำงานแล้ว แต่มันไม่อยู่ในรูปแบบของถอดออกมาเป็นภาษาคำพูดได้ทั้งหมด
ดุจดาววัฒนปกรณ์ศิลปินหญิงชาวไทยที่มีความถนัดทั้งด้านการแสดง การออกแบบและกำกับการแสดง โดยใช้ร่างกายในการเคลื่อนไหวเป็นหลัก กว่า 16 ปีที่เธอทำงานในนามสมาชิกกลุ่ม B-Floor ซึ่งเป็นกลุ่มที่เน้นการแสดงแบบ Physical Theater สื่อสารประเด็นทางสังคมและการเมือง โดยการใช้ร่างกาย รวมไปถึงองค์ประกอบศิลป์และเทคโนโลยีแสงสีเสียงสมัยใหม่เข้ามาร่วมด้วย และครั้งนี้ก็เช่นกัน กับการแสดงชุด Afterlight ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันกับพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ อย่างอาคาร East Asiatic
มันเริ่มต้นจาก dialogue ของ body movement การเคลื่อนไหวร่างกายกับตึก East Asiatic Building ที่เรายืนอยู่วันนี้เหมือนกัน คือให้มันมี dialogue กันระหว่างตึกที่เกิดขึ้นในสมัยตอนร.5 ตอนนั้นกับตัวเราที่เป็นมนุษย์ณปัจจุบันนี้ แล้วเราก็ได้ dialogue มันพูดคุยกัน ถามประวัติที่มาสืบค้นมาว่าเขามายังไง และการมาของเขานั้นมันหลงเหลืออะไรในตัวเราณวันนี้แบบนี้หรือเปล่า แล้วมันก็จะมีคำว่า colonization เกิดขึ้น เพราะมันมาช่วงในยุคสมัยนั้น เราก็เลยตั้งคำถามในเชิงร่างกาย ในเชิงจิตใจว่า เอ๊ะ ในตัวเราทุกคนเราอาจจะถูก colonize ด้วยอะไรบางอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัวบ้างหรือเปล่า และมันหลงเหลืออยู่ในรูปแบบไหนในเชิง movement และจิตใจของเราตอนนี้
มาถึงองค์ประกอบที่ 3 ค่ะ เขาบอกว่า new form ฟอร์มใหม่ รูปแบบใหม่ในการสร้างงานศิลปะ ซึ่งหมายถึงการพัฒนาหรือสร้างสรรค์วิธีใหม่ ในการสร้างการเคลื่อนไหวที่ไม่เคยมีมาก่อน หรืออุปกรณ์ข้าวของที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือแตกต่างไปจากขนบเดิมที่เคยมีมานะคะ รวมถึงการใช้เทคโนโลยี พื้นที่เวที ห รือใดๆก็ได้ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ องค์ประกอบที่ 4 คือการสร้างความเสมอภาคเท่าเทียมกันระหว่างศิลปะ ผู้ชมแล้วก็ศิลปินนะคะ ศิลปะสามารถเป็นเครื่องมือในการสร้างความเสมอภาคและเท่าเทียมกันระหว่างศิลปะ แล้วก็ผู้ชมในสังคม ศิลปะมีศักยภาพในการสะท้อนความงาม ความอ่อนโยน และสร้างความสุขให้กับผู้คนทำให้โลกเต็มไปด้วยความงดงาม แล้วก็ความรู้สึกที่ดี มนุษย์ทุกคนต่างตระหนักถึงคุณค่าของศิลปะที่เต็มไปด้วยความงาม แล้วก็ความอ่อนหวานละเมียดละไม ดังนั้นศิลปะจึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่สามารถลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมให้สังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ควรปล่อยให้ศิลปะไร้ค่าในอดีตนะคะ ในความงามศิลปะมักถูกกำหนดด้วยมาตรฐานวัฒนธรรม และก็ประเพณีที่กำหนดไว้ล่วงหน้า เช่น ในงานศิลปะการเต้นบัลเล่ต์ที่มุ่งเน้นที่รูปร่างที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ท่าทางที่งดงามนะคะ การเต้นแล้วก็จังหวะดนตรี สิ่งเหล่านี้สร้างความงดงามที่สมบูรณ์ แต่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ความงามนั้นถูกจำกัดไว้เฉพาะผู้ที่สามารถ ตอบสนองต่อมาตรฐานเหล่านั้นได้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะ เมื่อศิลปะ สู่กระแสความเป็นร่วมสมัย ความคิดเกี่ยวกับความงาม แล้วก็ความเสมอภาคได้ถูกท้าทายแล้วก็เปลี่ยนแปลง การสร้างสรรค์ศิลปะสมัยใหม่ ร่วมสมัยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเน้น ถึงความหลากหลาย การยอมรับในความแตกต่างของผู้ชม แล้วก็ผู้คน ศิลปะร่วมสมัยไม่จำเป็นจะต้องสมบูรณ์แบบตามแบบเดิม แต่กลับเน้นความจริงแล้วก็ความเป็นมนุษย์ ซึ่งอาจรวมถึงความล้มเหลวก็ความไม่สมบูรณ์ได้ด้วย มีงานอันหนึ่งค่ะ ที่จะยกตัวอย่างมันเป็นงานที่ชื่อว่ากาล่า นักออกแบบเป็นชาวฝรั่งเศสนะคะ ชื่อเจโรมเบล เป็นตัวอย่างที่ดีในการเน้นความเสมอภาคในงานศิลปะ การแสดงนี้ รวมผู้คนที่มีความหลากหลายนะคะ ทั้งเด็ก หนุ่มสาว คนชรา คนพิการ นักเต้นมืออาชีพ คนธรรมดาที่ไม่เคยขึ้นเวทีมาก่อน ทุกคนมีความแตกต่างในด้านอายุ รูปร่าง และทักษะการเคลื่อนไหว แต่การยอมรับในความแตกต่างเนี่ยทำให้ศิลปะกลายเป็นสิ่งที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน องค์ประกอบที่ 5 เกิดการเปลี่ยนแปลงกับศิลปะ สังคม ผู้ชม ศิลปิน ในอนาคต ศิลปะไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนของสังคม แล้วก็วัฒนธรรมในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นการคาดการณ์ และก็บ่งบอกถึงความเป็นไปได้ในอนาคต โดยการสร้างภาพใหม่ที่สะท้อนถึงแนวโน้ม แล้วก็ปัจจัยที่จะส่งผลกระทบต่อมนุษย์ในอนาคตค่ะ การทำนายอนาคตผ่านศิลปะการเต้นสามารถเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ เช่น การสร้างผลงานที่สื่อถึงโลกที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ หรือโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคม สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ ศิลปินมีบทบาทในการทำนายอนาคตโดยการสังเกต แล้วก็วิเคราะห์แนวโน้มที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน จากนั้นจะทำความเข้าใจ แล้วก็แปลเป็นผลงานศิลปะที่ท้าทายความคิด แล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆ ผลงานเหล่านี้มักจะเป็นการสำรวจคำถามที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในปัจจุบัน แต่เป็นการตั้งคำถาม แล้วก็มีส่วนสำคัญต่ออนาคต เช่น อนาคตของมนุษย์กับเทคโนโลยี ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม ความเป็นไปได้ของการเปลี่ยนแปลงสังคมใน
A zebra is a symbol of replenishment and protection.
อนาคตนะคะ ตัวอย่าง ที่จะ ให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ เป็น
Offering zebra will grant you good health,
งานของศิลปินหญิงที่ชื่อว่ากรกลางรุ่งสว่างนะคะ
as the zebra is strong. And like zebra crossing, it will grant you a safe passage.
เธอส ร้าง การแสดงที่ชื่อว่า Dance Offering นะคะ
But remember,
ที่สะท้อนถึง
in Bangkok, zebra crossing not safe,
การเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมความเชื่อ และก็เทคโนโลยี
so still look out for tuk-tuk and motorcycles.
การรำแก้บนในฐานะสื่อกลางที่เชื่อมโยงระหว่างมนุษย์ ผู้ที่อธิษฐาน และอำนาจที่ยิ่งใหญ่อย่างเทพเจ้า
If your children are starting uni soon,
มีรากฐานมาจากความเชื่อ ประเพณีที่สืบทอดมายาวนาน
Zebra will keep them safe and sound,
ในยุค
and they'll always pick up your calls.
ช่วงโควิดอะค่ะ การรำแก้บนน่ะมันเคยเป็นพิธีกรรมที่จะต้องแสดงต่อหน้า
Maybe you're leaving for NS soon.
ศาลหรือต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่พอในยุคโควิดมัน
If you offer zebra,
ถูกปรับเปลี่ยนมาใช้
it will ensure your safe from harm.
เป็นการรำผ่านออนไลน์ ซึ่งปรากฏการณ์ใหม่ที่สะท้อนถึงความสามารถในการปรับตัวของวัฒนธรรม และก็ของมนุษย์
Perhaps you have trouble sleeping.
ที่มีการเปลี่ยนแปลงต่อการ
Well, if you offer zebra, it will rebalance your energy
กระทบ ต่อสังคมโลกนะ คะ
and grant you the restful sleep you deserve.
การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการรำแก้บนนะ คะ เป็นการตั้งคำถาม
Perhaps you're an arts worker suffering from burnout.
ที่เกี่ยวกับ บทบาทของ ศิลปะ
If so, scan your QR
ในฐานะที่เป็นสื่อกลางระหว่างโลกทางวัตถุ
and Zebra will restore you
และโลกทางจิตวิญญาณ
to your youthful self.
การที่นักเต้นสร้างสารดิจิทัล แล้วก็ไลฟ์สดรำแก้บนเพื่อตอบสนองต่อความเชื่อและก็วัฒนธรรมของผู้เข้าร่วม เป็นตัวอย่างหนึ่งของการทำนายอนาคตผ่านศิลปะ โดยการผสานเทคโนโลยีกับวัฒนธรรม
Usually zebra costs 100 bucks, but today
ดั้งเดิม ศิลปะใน
Yes, use your right hand.
ลักษณะ นี้ไม่เพียงแต่เป็นการ สร้างประสบการณ์ใหม่นะคะ
If you want to fly
แต่ยังทำให้เราตั้งคำถามถึงความหมายของพิธีกรรมในยุค
inside Yes.
ดิจิทัลว่า
Fly up. Yes.
พิธีกรรมเหล่านี้ยังคงมีพลังหรือมีอำนาจ ศักดิ์สิทธิ์เช่นเดิมไหม
Oh, you stuck in the door.
โปรเจกต์ศิลปะการแสดงไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความเป็นไปได้ของอนาคตนะคะ
Adam. Okay.
โปรเจกต์นี้ยังตั้งคำถาม
The monkey.
แล้วก็ชี้นำ
But before you meet the monkey,
ให้ไปสู่การสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์
you maybe I think
เทคโนโลยี และก็ความ เชื่อทางศาสนาในยุคที่ความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยง
you should walking around the people shrine first.
ไม่ได้
Can you walking around? Yes. Oh, many, many, many devotee. So nice offering animal.